วันนี้เราจะพูดกันเรื่องคอร์นเฟลกนะครับ คอร์นเฟลกเนี่ย บางครั้งที่เราซื้อเนี่ย ถ้าโชคดีก็จะได้คอร์นเฟลกที่มันเป็นเฟลกสวยๆนะครับอ่าก็เวลาที่มาทำ breakfast ก็ก็น่าทานนะครับ หรือเอ่อหลายๆคนเอาไปทำเป็น คอร์นเฟลกคาราเมลที่เขาฮิตขายกันอยู่นะครับ ก็จะดูสวยน่าซื้อนะครับ แต่บางครั้งเหมือนกันว่าเออเราซื้อมาบางทีเออเจอที่แบบแตกๆเหมือนแบบ ตกรถมาอะไรอย่างเงี้ยหรือ เออมันป่นๆ บางทีเราเห็นเราก็อารมณ์เสียเนาะเออจะเอาไปทำอะไรได้แทบอยากจะโยนทิ้งอะไรอย่างงี้ เอออย่าเพิ่งทิ้งนะครับเดี๋ยวเรารวบรวมไว้แล้วก็เอาอันเนี้ย มาทำคุกกี้กันนะครับเพิ่มมูลค่าให้มัน พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ส่วนผสมกันก่อนดีกว่า ผมจะมีเนยนะครับสองร้อยกรัมนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมนะครับ มีไข่หนึ่งฟองนะครับแล้วก็กลิ่นวานิลา ผมใช้แป้งอเนกประสงค์นะครับ สองร้อยสามสิบกรัมถ้าสมมุติว่าไม่มีแป้งอเนกประสงค์เนี่ยเราก็ใช้แป้งเค้กกับแป้งขนมปังอย่างละครึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ผมมีนมข้นจืดอีกสี่สิบมิลลิลิตรนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้ลูกเกด ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นก็ได้เช่น mixed fruit หรือว่าเป็นลูกพรุนหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆหรือว่าจะเป็น แคนเบอรี่แห้งนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นคอร์นเฟลกที่ มันไม่สวยเรา ก็แยกเอาไว้นะครับ เอาไว้มาคลุกตอนก่อนที่จะอบนะครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงมือกันเลยดีกว่า เราเริ่มกันเลยนะครับเราก็จะ ตีน้ำตาลทรายกับ เนยก่อนเลยนะครับ จะตีให้ขึ้นนวลน้ำตาลละลายเลยนะครับ รูดขอบกระมังนะครับ จะได้ส่วนผสมจะได้เสมอกัน โอเค นิ่มนวลดีแล้วนะครับ แล้วก็น้ำตาลละลาย น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลเนี่ยมันจะมีอยู่ แบบน้ำตาลธรรมดานะครับ กับน้ำตาลที่เขาไว้ทำ bakery นะครับ ก็ จะเม็ดเล็กหน่อย มันก็จะละลายง่ายหน่อยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียม ส่วนผสมที่เป็นน้ำนะครับ ผมก็จะมี นมข้นจืดนะครับ กับไข่หนึ่งฟองนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหยอดมันนะครับ ตีไปเบาๆแล้วก็หยอดไปด้วย ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ ร่อนแป้งใส่ คนนะครับ แป้งจะได้ไม่ฟุ้ง เสร็จแล้วครับ เราไม่ต้องตีนานนะครับ เวลาที่ใส่แป้งแล้วนะครับ ตีนานแล้วเดี๋ยวเอ่อมันจะยิ่งแน่น แน่นแล้วมันจะ เอ่อ ทำให้คุกกี้เรามันแข็งนะครับ ตอนที่มันเย็นแล้ว ครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาลูกเกดนะครับ กับเศษคอร์นเฟลกชิ้นเล็กๆนะครับ เขาลงไปคลุกนะครับ ก็จะได้เนื้อคุกกี้ ตอนนี้ก็เตรียมทำรูปร่างเพื่อเตรียมอบนะครับ ตอนนี้ผมก็จะตักนะครับ เอาแค่ชิ้นเล็กๆก็พอนะครับ ไม่ต้องใหญ่ ขนาดพอคำเนี่ยครับ แล้วก็ เอาไปคลุกเลย หุ้มมันเลยนะครับ แล้วก็วาง จะได้สุกเร็วๆนะครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก นะครับ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะอบที่ไฟประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ ลองดูก่อนสัก สิบห้า นาทีก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เทคนิคการอบคุกกี้นะครับ เวลาที่เราจัดทรงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เอาถาดที่เราใส่คุกกี้เตรียมอบเนี่ยฮะไปเข้าตู้เย็นสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ให้คุกกี้เนี่ยผิวมันเซตตัวนิดนึง นะครับ แล้วก็เวลามาอบ คุกกี้จะออกมาสวยขึ้นนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็จะดูน่ากินอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ ครับ แล้วคอร์นเฟลกแตกๆก็จะไม่ดูไร้ค่าอีกต่อไปนะครับ จะไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาทำขนมกันอีก